ทำต้อกระจกไม่ใส่เลนส์ตาเทียมได้ไหม ก็ต้องย้อนไปในอดีตนะคะ ในสมัยโบราณที่ยังไม่มีการทำเลนส์ตาเทียมเนี่ย ต้อกระจกก็ไม่ได้ใส่เลนส์ตาเทียมนะคะ แต่ว่าต้องใส่แว่นแบบขนมครก แว่นเลนส์นูนแบบหนามากๆเลย เพื่อทำให้มองเห็นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโครงสร้างลูกตาของเราเนี่ย การที่เรามองเห็นแสงตกกระทบที่จุดรับภาพชัดจะมีสองโครงสร้างหลักที่ช่วยหักเหแสง ส่วนแรกคือกระจกตาด้านหน้า และส่วนตรงกลางคือเลนส์ ทำให้เราได้รับแสงตกกระทบเห็นชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นในอดีตเอาเลนส์ที่เป็นต้อกระจกออก ไม่ได้ใส่เลนส์ตาเทียม เพราะยังประดิษฐ์ไม่สำเร็จ ก็ต้องใส่แว่นช่วย แต่ในปัจจุบันเนี่ยมีเลนส์ตาเทียมที่ช่วยและ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเอาต้อกระจกออกปุ๊บ ขุ่นๆออกไป แต่เราก็ยังมองเห็นไม่เห็นอยู่ดีนะคะ เพราะว่าแสงไม่หักเหมาตกที่จุดรับภาพ เพราะฉะนั้นเราเลยใส่เลนส์ตาเทียมที่มีค่าสายตาตรงตามความยาวลูกตาความโค้งกระจก